คุณเคยได้ยินเรื่องแอตแลนติสแห่งเอเชียไหม ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เมืองโบราณของจีนที่จมอยู่ใต้ทะเลสาบมานานเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี นี่คือเมืองเฮาเจียง หรือสิงหูซิตี้ เมืองที่เคยมีผู้คนเป็นหมื่นอาศัยอยู่ แต่หายไปจากโลกในเวลาไม่กี่ปี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sukin Talk ช่องที่จะรวมเรื่องราวทุกเรื่องมาเล่าให้คุณฟัง และเรื่องเล่าที่คุณไม่ควรพลาดในวันนี้ คือเรื่องแอตแลนติสแห่งเอเชีย ก่อนจะจมหาย เมืองนี้มีชื่อว่าเฮาเจียง ตั้งอยู่ในมณฑลเจ้อเจียง ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ยุคที่จีนกำลังพัฒนาเส้นทางค้าขาย และมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจสูงมาก เมืองนี้ไม่ใช่เมืองเล็กๆนะ มันมีครบทุกอย่าง ถนน วัด ตลาด ร้านค้า กำแพงเมือง อาคารราชการ และมีประชากรเป็นหมื่นคน คือถ้าพูดง่ายๆ มันคือเมืองหลวงของพื้นที่นั้นเลย เรื่องเริ่มขึ้นในยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ รัฐบาลต้องการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้า และแก้ปัญหาน้ำท่วม และต้องการสร้างทะเลสาบชุนอัน ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อทะเลสาบพันเกาะ แต่ปัญหาคือเมืองเฮาเจียงอยู่ตรงกลางพื้นที่ที่จะถูกน้ำท่วมพอดี สุดท้ายเมืองทั้งเมืองรวมถึงหมู่บ้านกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง ต้องอพยพผู้คนออกทั้งหมด แล้วทั้งหมดก็ถูกปล่อยให้น้ำค่อยๆท่วม จนจมนิ่งอยู่ใต้ทะเลสาบ หลังจากอพยพ เมืองนี้ก็ถูกลืมไปนานเป็น ห้าสิบ ปี ไม่มีใครรู้เลยว่าโครงสร้างต่างๆจะยังอยู่ไหม เพราะน้ำลึกกว่า สี่สิบถึงเก้าสิบ เมตร และไม่มีเทคโนโลยีดำน้ำดีพอในยุคนั้น จนกระทั่งปี สองพันหนึ่ง ทีมดำน้ำของจีนได้ลงไปสำรวจ สิ่งที่พวกเขาเห็นทำเอาทั้งทีมอึ้ง เมืองโบราณทั้งเมืองยังคงสมบูรณ์แบบอย่างไม่น่าเชื่อ กำแพงเมืองยังอยู่ ประตูเมืองยังตั้ง ตราสลักหินยังคงชัด ซุ้มประตูอาคารโบราณยังไม่พัง รายละเอียดศิลปะสมัยราชวงศ์ฮั่นยังเห็นได้ชัดเจน เพราะเมืองถูกน้ำปิดสนิท จึงป้องกันลม แดด และการผุพัง จนแทบไม่เสื่อมสภาพเลย เหตุผลคือมันเป็นเมืองใหญ่ที่สมบูรณ์สุดๆ แต่ดันไปจมใต้น้ำโดยตั้งใจให้จม ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เป็นวิศวกรรมของมนุษย์ และพอถูกค้นพบ มันกลายเป็นเมืองใต้น้ำที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชีย แทบไม่มีเมืองไหนสภาพดีเท่านี้ สิ่งที่นักโบราณคดีงงมากคือ ทำไมสถาปัตยกรรมถึงดูใหม่กว่าที่คิด บางส่วนแทบไม่เสียรูปเลยทั้งที่จมน้ำมานานเกือบ หกสิบ ปี บางทฤษฎีบอกว่า ใต้น้ำมีปริมาณออกซิเจนต่ำ ทำให้ชะลอการผุพัง น้ำลึกทำให้อุณหภูมิคงที่ ไม่มีคลื่นแรงๆมาทำลายโครงสร้าง แต่บางส่วนของเมืองยังไม่ถูกสำรวจ เพราะลึกเกินไป หรือโครงสร้างอาจพังถ้าถูกรบกวน ทุกวันนี้เมืองเฮาเจียงกลายเป็นเหมือนเมืองผีใต้น้ำ เต็มไปด้วยอาคารโบราณที่หยุดเวลาไว้ตั้งแต่ยุคโบราณ เป็นจุดดำน้ำที่ทั้งสวย ทั้งลึกลับ และยังมีหลายอาคารที่ไม่มีใครเคยเข้าไปถึง นี่คือเหตุผลที่หลายคนเรียกมันว่าแอตแลนติสแห่งเอเชีย เมืองที่หายไปจากพื้นโลก เพราะมนุษย์สร้างเขื่อน แต่กลับถูกรักษาไว้ เหมือนเครื่องจักรย้อนเวลา ให้เราเห็นเมืองโบราณอายุเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ในสภาพเกือบเหมือนเดิมทุกอย่าง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องของ
แอตแลนติสแห่งเอเชีย
ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ หรือใครที่อยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถบอกกันมาได้นะครับ ถ้าเรื่องไหนมีคนสนใจมากๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปและนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ